บัญชีรายชื่อ มาเพื่อ จะเล่าถึงนโยบาย ของพรรคภูมิใจไทย ที่จะ ทำหน้าที่ เป็น ปากเสียงของท่านในสภา ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปคือวันที่ 3 กรกฎาคม ปีนี้ เพราะฉะนั้น อยากจะขอร้อง ให้พี่น้องทั้งหลาย เวลาเข้าไปในคูหาการเลือกตั้ง อย่าลืม กาเบอร์ 16 ทั้งคนทั้งพรรคนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ ใส่เบอร์นี้ไว้ในกระเป๋าทุกวันนะครับก็ถือว่า เป็นเบอร์ที่จะทำให้ท่านมีความสุข ทางเราจะรับทำหน้าที่ที่จะ เป็นปากเสียงของพี่น้อง ทั้งหลาย ในสภา เพื่อที่จะ ได้แสดงนโยบายของพรรคของเรา ในการที่จะแก้ไข ปัญหาความยากจน ของพี่น้อง ซึ่งส่วนใหญ่ ก็ อยู่ใน ฐานะที่ ยังเป็นหนี้เขาอยู่ เราต้องการให้ท่านปลดหนี้ และมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยทำอย่างไรเหรอครับประเดี๋ยว ทาง สมาชิก หรือสสผู้สมัคร จะขึ้นมาอธิบายให้ท่านฟังว่าท่านจะต้องทำอย่างไร ท่านพี่น้องครับ ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ปรบมือด้วยครับ ถ้าไม่อยากเป็นหนี้ ก็ต้องเลือก พวกเราภูมิใจไทยเบอร์ 16 ในการที่จะไปแก้ปัญหา เป็นหนี้ของท่านให้น้อยลงหรือหมดไป นิสัยของคนไทยไม่มีใครอยากเป็นหนี้ ทุกคนก็อยากจะใช้หนี้ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ารายรับ น้อยกว่ารายจ่ายถูกไหมครับ เพราะงั้นถ้าอยากให้รายได้มากกว่ารายจ่าย ก็ต้องหาโอกาสในการที่จะมีงานใหม่ๆใช่ไหมครับ ถ้าใช่แล้วก็ฝากให้ ผู้แทนของพรรคภูมิใจไทยไปทำหน้าที่ให้ท่านในสภา เพื่อที่จะ หาทางให้รัฐบาล ออกกฎหมายหรือมาตรการอะไรก็แล้วแต่ทำให้ท่าน มีหนี้น้อยลง คือตามหลักเศรษฐศาสตร์บอกว่าการชำระหนี้นี่ประกอบด้วยสององค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งคือท่านต้องมี ความตั้งใจที่จะใช้หนี้ องค์ประกอบที่สอง ท่านจะต้องมีความสามารถ ที่จะใช้หนี้ถูกไหมครับ ถ้ามีความตั้งใจแต่ไม่มีความสามารถ ก็ไม่มีการใช้หนี้ หรือ มีความสามารถแต่ไม่มีความตั้งใจ ก็ถือว่าเบี้ยวหนี้ ก็ไม่ได้จ่าย ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่มีนิสัยอย่างนั้น แต่เนื่องจาก จำกัดด้วยรายได้ที่ท่านรับมา ไม่พอกับรายจ่ายลูกหลานจะต้องเรียนหนังสือ ผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลถึงแม้ว่าจะมี รัฐบาลช่วยอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งก็ต้องซื้อยาพิเศษ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะทราบดี ผมคิดว่าถ้า ท่านทั้งหลาย อย่างที่ผมขอร้องให้ กาเบอร์16ภูมิใจไทยเข้าสภาแล้ว ทั้งหมดนี้เราจะแก้ไขให้ท่านได้หมดเลยครับ และวิธีแก้ไขยังไงประเดี๋ยว ทางเจ้าหน้าที่ทางผู้สมัคร ของเรา ก็จะเรียงตัวขึ้นมาอธิบายให้ท่านฟังและมีอะไรของดีๆอีกตั้งเยอะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคผมก็จะเปิดโอกาสให้กับ พรรคพวก ของพรรคภูมิใจไทย ที่จะมาอธิบายให้ท่านฟังในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านชวรัตน์ ชาญวีรกูลและก็ท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับตบมือให้ท่านอีกท่านครับ พี่น้องครับ คิดเหมือนผมไหมครับ หัวหน้าพรรคผมเนี่ย พูดไม่เก่งเลย เห็นเหมือนผมไหมครับ ท่านพูดไม่เก่งครับ แต่ผมยืนยันได้ครับ 100% 1000% ท่านทำงานเก่ง และ ใช้คนเป็น พวกผมนี่ยืนกันอยู่คนทั้งหลายที่มานั่งกันอยู่เนี่ย ลูกน้องท่านชวรัตน์ทั้งนั้นแหละครับยกเว้นท่านประธานชัยนะครับด้วยความเคารพ ท่านทำงานเก่ง ท่านทำงานเป็น ท่านใช้คนเป็น เรา พูดแล้วทำครับ เราไม่ต้องเป็นคนพูดเก่ง แต่ใช้คนให้เป็นนะครับแบบท่านชวรัตน์ ชาญวีรกูลนี่แหละครับ ตบมือให้ท่านอีกครั้งสิครับ เบอร์16ครับนี่คือคนนำในเบอร์16ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องที่นั่งที่นี่และพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องครับ มาเมืองโคราชตรงนี้ ผมได้พบกับความน่าประหลาดใจ เพราะ บารมีของย่าโมความศักดิ์สิทธิ์ของย่าโมครับพี่น้องครับ ผมได้รับรายงานว่าซ้ายขวาเราไกลๆเนี่ยฝนกำลังตกแบบถล่มทลายเลยครับพี่น้อง แต่ที่นี่ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกครับพี่น้อง ตบมือ รำลึกคารวะสมเด็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและยาโมของเรา พี่น้องครับมาโคราชมานครราชสีมา คนของภูมิใจไทย ที่ทำงานหนักให้กับพี่น้อง เป็นรัฐมนตรีก็ทำงานเต็มที่ แต่เผลอไม่ได้สุขกลับโคราช คนนี้นะครับจะมาพบกับพี่น้องในลำดับต่อไป ท่านหัวหน้ารองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่งของพรรคภูมิใจไทยหมายเลข16ท่านบุญจง วงไกรรัตน์ครับขอเรียนเชิญพบกับ ผู้แทนขวัญใจของคนโคราชครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ข้างหลังได้ยินไหมครับ ขอเสียงกรี๊ดข้างหลังหน่อย ใช้ได้เสียงยังดีอยู่ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้พวกเรา ภูมิใจไทยขอบคุณขอบใจทุกคนนะครับ ที่ได้เดินทางออกจากบ้าน ให้โอกาส พรรคภูมิใจไทย มาพบกับพ่อแม่พี่น้อง ในพื้นที่ สนามเลือกตั้ง โดยสถานที่แห่งนี้เป็นจุดแรก ที่พวกเราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการปราศัย ของพรรคภูมิใจไทย วันนี้พื้นที่ตรงนี้คืออำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ประตูสู่อีสานครับ พวกเรานั้นมีความมุ่งมั่น ที่จะทำการเมือง เพื่อพี่น้องประชาชนคนรากหญ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกร วันนี้ เราเริ่มต้นที่นครราชสีมา ต่อจากนี้ไปพวกเราจะเดินทางไปหลายจังหวัดในภาคอีสาน เพื่อจะบอกพี่น้องประชาชนชาวอีสานว่า เลือกตั้งครั้งนี้ ขอโอกาสครับ ให้พวกเรา ในนามของพรรคภูมิใจไทย เข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ กับผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่า ตลอดเวลาที่พวกเรารวมตัวกัน ในนามของพรรคภูมิใจไทยนั้น เราเป็นพรรคการเมืองที่กล้าพูด และกล้าทำในสิ่งที่พูด พี่น้องจะเห็นว่าช่วงเวลา2 ปีที่ผ่านมานั้น การตัดสินใจของพวกเรา ในการร่วมรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นในภาวะวิกฤตของการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความแตกแยกของพี่น้องประชาชนทางการเมือง ในห่วงนั้นพวกเราจะเห็นว่า พี่น้องประชาชนจำนวนมากมีความทุกข์มีความลำบากมาก แม้ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นในกรุงเทพ แต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ภาคอีสาน พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ได้รับความเดือดร้อนด้วย วันนั้น เสียงของประชาชนส่วนใหญ่ เรียกร้องหาคนมาแก้สถานการณ์ทางการเมืองของความแตกแยก พวกเรานี่แหละครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ส่วนใหญ่แล้ว เราสำนึกในหน้าที่ ในความเป็นคนไทย ที่เราต้องการให้บ้านเมืองนั้นเดินหน้าต่อไป ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย วันนี้ พวกเราทำงานเพื่อต้องการให้บ้านเมืองมีความผาสุก และเดินหน้าต่อไปในการปกครอง เราจึงตั้งพรรคการเมืองชื่อว่าพรรคภูมิใจไทย พี่น้องที่เคารพครับ วันนั้นเรามีเพื่อนพ้องน้องพี่33คน ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ก่อนพวกเราจะร่วมรัฐบาล จะทำงานกับรัฐบาลปัจจุบันนี้ พวกเราไม่ได้ตัดสินใจทันทีหรอกครับ เพราะการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรานั้น เราลงพื้นที่ ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน เรารู้ปัญหา ว่าพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อน มีความทุกข์เรื่องอะไร วันนั้นพวกเราจำได้ดีครับ พรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คือพรรคประชาธิปัตย์ ได้มาเชิญพวกเราในนามของพรรคภูมิใจไทย เข้าไปร่วมรัฐบาลครั้งนี้ พวกเราได้เสนอแนวทาง ที่จะให้พรรคที่เป็นแกนนำนั้น นำนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน8เรื่อง ไปบรรจุไว้เมื่อเป็นรัฐบาลจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเราขอ พี่น้องครับ ผมยืนยันว่าสิ่งที่พวกเราเรียกร้องนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นความเดือดร้อน เป็นประโยชน์ และเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนตลอดมา เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ สิ่งที่เราเรียกร้องทั้งหมด วันนี้ปรากฏชัด เป็นประโยชน์ เป็นผลงาน ที่พี่น้องประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนกลุ่มคนรากหญ้าได้รับประโยชน์จากที่พวกเราเรียกร้อง มีอะไรบ้างครับพี่น้องครับ วันนี้ เราประสบความสำเร็จจากนโยบายที่พวกเราผลักดัน เช่น โครงการประกันรายได้เกษตรกร ไหนที่นั่งอยู่ตรงนี้ พี่น้องที่ร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรยกมือให้ผมดูหน่อยสิครับ ผมมั่นใจว่า พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ เพราะในอดีตก่อนที่พวกเราจะร่วมรัฐบาลนั้น รัฐบาลก่อนหน้านี้จะใช้โครงการจำนำ แล้วก็จำนำต่อเรื่อยๆจนสุดท้ายพี่น้องประชาชนมีแต่เพิ่มหนี้ แต่วันนี้พวกเราเชื่อมั่นว่า เมื่อเรามีหลักประกันให้กับพี่น้องชาวนา ให้กับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรปลูกมันปลูกข้าวโพด ชีวิตเขาจะมีความสุข วันนี้ส่วนที่เขาขาดทุน รัฐบาลเป็นคนชดเชย ไม่มีใครครับ ที่จะเข้าไปเอาเงินของพี่น้องประชาชนได้ เพราะเงินชดเชยทั้งหมดนั้น โอนใส่บัญชี ธนาคารของพี่น้องประชาชน นี่คือนโยบายที่เราทำแล้ว แล้วเรามั่นใจประสบความสำเร็จแล้ว ถูกใจพี่น้องไหมครับถูกใจขอเสียงดังๆหน่อย ผมบอกพี่น้องครับ พวกเราตัดสินใจทำอะไร เรากล้าคิด และเรากล้าพูด แล้วเราก็กล้าทำ เพราะเรามั่นใจสิ่งที่พวกเราทำนั้น จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนยากคนจน วันนี้ เราเป็นพรรคการเมือง ที่เสนอให้พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล